เฮ้ยคอนโด rare item เราอยากดูมูลค่า
อา ของที่ดินสังเกตไหมคะว่าถ้าห้างสรรพสินค้าไปอยู่ตรงไหนความเจริญก็จะเริ่ม
ที่ดิน อืม
แผ่กระจายหรือว่ามีคนมาอาศัยอยู่ในโซนนั้นเยอะ
สนใจซื้ออสังหาโปรโมชั่นที่ดีที่สุดติดต่ออสังหาเรื่องจิ๊บๆมาได้เลยนะคะ เราพูดกันมาเยอะละเรื่องแบบเฮ้ยคอนโด
ๆอืม
rare item เราอยากดูมูลค่า
อา ของที่ดินโซนนั้น
ที่ดิน นิดหนึ่งว่าทำเลไหนปังทำเลไหนแบบโอ้โหติดแบบ
ค่ะ
top 10 อะไรอย่างงี้
นี่ขึ้นมาเลยค่ะทำเลที่แพงที่สุดน่าจะแพงที่สุดในประเทศไทยเลยใช่ไหมคะพี่จิ๊บณตอนนี้
นะคะ ก็กรุงเทพเป็นเมืองหลวงเนาะถ้ามันคงไม่มีที่ไหนแพงกว่าที่
ใน location ไทยเออ เขาไม่มีที่ไหนแพงกว่านี้ได้
ยกเว้นโอเคที่ดินตามแบบทะเลซึ่งอันนั้นก็อาจจะไม่ได้แบบมีเยอะเนาะ
ค่ะ อาใช
โอเคที่นี้10อันดับทำเลราคาที่ดินสูงที่สุดนะคะก็อันนี้เป็นข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจเมื่อประมาณต้นปีพี่แบว
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะแน่นอนทำเลแรกสยามชิดลมเพลินจิต
มาเลยสยามชิลม
ราคาต่อตารางวาคือ 3.3 ล้าน
Oh my god
คือรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ถ้าพ่อแม่เรามีที่ดินแถวนั้นเราก็ไม่ต้องทำงานแล้วเนาะ
ไม่ต้องทำงานเนาะเออ
<laughs> นะคะก็อันนี้ก็คือเป็นราคาที่ถือว่าสูงมากแล้วก็แต่ถามว่า
คือใช้ยันลูกหลาน ค่ะ
คำว่าราคาสูงมันไม่ได้มากับคำว่าแพงเสมอนะคะตอนนี้พี่แพรวไปสยามยังเป็นเด็กสยามยังไปดูมาใหม่ยังใช่
อืม สยามอันใหม่ใช่ไหมไปมาแล้วค่ะที่เขาทำสวยมากเหมือนเมืองนอกเลยแล้วก็เอาสายไฟลงใต้ดินทั้งหมดนะคะก็คือเหมือนเราเดินอยู่เกาหลีอะเออ
ใช่ สวยไหม อืม อ๋อเหรอ เออ
เออฮงแดเลย
เขาเรียกว่ามีเดี๋ยวนี้ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบน้องๆนักแสดงไปแบบแสดงวงดนตรีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ ใช่เป็นวงดนตรีของเด็กๆนะคะที่เขาไปเล่นดังด้วยดังด้วยตอนนี้
อ่า น่าสนใจมากๆนะคะก็คือเป็นทำเลแน่นอนเป็นย่านเศรษฐกิจเป็นย่านเขาเรียกว่า
ค่ะ
office building ย่าน shopping mall แล้วก็ย่านมหาวิทยาลัยนะคะก็ถือว่าทำออกมาเอ้ยไม่ใช่ทำออกมาสิเรียกว่าราคาออกมาได้ก็คือไม่ได้แปลกใจเลยสำหรับทำเลนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อมาถนนวิทยุค่ะถนนวิทยุจริงๆเป็นถนนเก่าแก่นะคะ
อืม
เก่าแก่เป็นถนนต้นๆตั้งแต่ประเทศไทยกรุงเทพละกันเป็นเมืองหลวงแน
ที่มี อา อา อ๋อก็คือเป็น
่
CBD มานานมากแล้วนะคะเพราะว่า
ใช่ถนนแรกๆที่ตัดแถวนั้นนะคะ
เพราะสถานทูตด้วยหรือเปล่าคะพี่จิ๊บอา
สถานทูตเยอะแล้วก็จะเป็นโซนที่เรียกได้ว่าเหมือนถนนไม่ได้ยาวมากแต่ value เนี่ยแพงขึ้นตลอด
ค่ะ อ
สังเกตว่าตอืนนั้นก็จะมีตรงเซ็นทรัลเอมบาซีเนาะก็เป็นสถานทูตเก่าก็ถูกขายไปแล้วก็ถูกพัฒนาเป็นเซ็นทรัล
ม อาค่ะ พัฒนาใช
เอมบาซีแล้วนะคะตอนนี้ก็ตารางเมตรละประมาณ
่ ใช่ค่ะ
ตารางวาละ2 ล้าน 7 กว่าๆนะคะต่อไปก็สุขุมวิทไทม์สแควร์นะคะรองลงมาอันดับ4สุขุมวิท
ขนลุกเลยค่ะ อา
นะคะหรือว่าอโศกนะคะสุขุมวิท21หรืออโศก
อโศกค่ะ ค่ะ
สีลมสาทรนะคะ
ไล่ลงมา
ไล่ลงมาเยาวราชสุขุมวิทเอกมัยพญาไทพระราม 4 บ่อนไก่
เยาวราช พญาไทพระรามสี่นะพระรามสี่กำลังมาแล้วนะคะ
เท่าที่ดูตัวเนี้ยไม่ได้แปลกใจเลยนะสำหรับราคาต่อตารางวาเพราะว่าเป็นทำเลที่
ที่ดินค่ะ
active ที่สุดเลย
ใช
นะคะแล้วก็เป็นทำเลที่ส่วนใหญ่แล้วแน่นอนหาซื้อแนวราบไม่ได้
่ ค่ะไม่ได้จริง
แนวราบคืออะไรบ้างพอเราพูดแนวราบเราจะรู้สึกภาษาอสังหามากเลย
ก็ ก็จะมีบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมอะไรนะคะคือที่ที่แบบสร้างมาได้แค่
ค่ะ ค่ะ
หลังสองหลังอะไม่มีแล้วนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยพอเอามาคูณราคาต่อตารางวานะคะหรือคูณราคาพื้นที่ใช้สอยต่อตารางเมตรแล้วมันจะพุ่งแบบ
ค่ะ ราคาเวอร์ไปเลยนะคะ
สูงมากใช่อาจจะจับต้องไม่ได้ค่ะ
สวัสดี ทีนี้ถ้าถามพี่แพรเมื่อกี้ขึ้นราคาต่อตารางวานู่นนี่สยามชิดลม
อ่ะ ไปแล้ว ค่ะ
อโศกพี่แพรชอบทำเลไหนเอาส่วนตัวของพี่แพรก่อน
อ่ะ 28ชิดลม
อ่า
<laughs> เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันคือใจกลางของ ความสะดวกสบายแล้วก็เป็นใจกลางของห้างสรรพสินค้าศูนย์รวมความเจริญสังเกตไหมคะว่าถ้าห้างสรรพสินค้าไปอยู่ตรงไหนความเจริญก็จะเริ่ม
ค่ะ อืม อืม
แผ่กระจายหรือว่ามีคนมาอาศัยอยู่ในโซนนั้นเยอะๆแต่ตรงเนี้ยมันมีห้างถึงแบบ5ห้างอ่ะอยู่ตรงนั้น
มีอะไรบ้าง
ก็
ในทำเลนั้น
ในทำเลนั้นก็จะมี เซ็นทรัลชิดลมเซ็นทรัลเอมบาซีนะคะมีตัวของเซ็นทรัลเวิลด์สยามพารากอนอย่างเงี้ยสยามเซ็นเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เป็นย่านเขาเรียกว่าเหมือนธุรกิจเนาะแล้วก็ที่สำคัญ่การซื้ออสังหาในทำเลแบบนี้คือเขาซื้อเรื่องของคุณภาพชีวิตด้วยแล้วก็เรื่องขอ่งไลฟ์สไตล์
ใช ใช